รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
TwinFlame ร่วมกับธนาคารกรุงเทพ และ เมืองไทยประกันภัย The Mall Group Yamaha Carrier
ใช่เบอร์เทิดธรรมชำนาญใสหรือเปล่าครับ
ช่วงนี้อาจารย์แกไม่รับแขกแล้วนะครับ
ฉันอยากให้คุณไปบอกพ่อครูด้วยตัวเองอะ เรื่องแต่งงาน
งั้นวันหยุดยาวสิ้นเดือนนี้ เรากลับไปสุโขทัยกันนะ
เราไม่ได้กินข้าวร่วมโต๊ะพร้อมหน้าพร้อมตากันแบบนี้มานานแล้วนะ
ใช่ค่ะพ่อครูแสงยูนู่นนะกินอะไรก็ไม่ค่อยอร่อยเลยอะสู้บ้านเราก็ไม่ได้อร่อยอร่อย
เออน่าสิ มิน่าผอมไปนะ
แหมปากหวานนะเมื่อวานยังซดน้ำแกงใต้ซดไม่หยุดเลยเราอะ
จริงแต่พ่อครู อย่าไปเชื่อน้องแสงมันมากมันน่ะกินเก่งกินเยอะทุกวัน
อืม แล้วนี่นิดไม่อยู่เหรอจ๊ะครู
นั่นสิเอ๊ะมันออกไปทำธุระที่ไหนหรือเปล่าไม่รู้นะเออ ปิงก็ลองไปตามกินข้าวด้วยกันนี่ลูกป่ะ
จ้ะ
นี่ตั้งแต่พอครูเลิกทำคณะลิเกไปดูมีน้ำมีนวลขึ้นนะครับเนี่ย
แต่ว่าอ้วนขึ้นไงนะว่า ก็กินแล้วไม่ได้ค่อยออกกำลังอะไรเลยนี่เดี๋ยวนี้นะก็ เป็นธรรมดา
ไม่ค่อยเครียดด้วยค่ะไม่เจริญอาหาร
นิดฉันช่วย โหนี่ท้องใหญ่ขนาดนี้แล้วให้ฉันช่วยนะ
ไม่เป็นไรอ่ะ ฉันทำเองได้
ให้ฉันช่วยเธอะเสร็จแล้วอ่ะจะได้ไปกินข้าวกัน
ไม่เป็นไรอ่ะ ฉันยังไม่หิว เดี๋ยวว่าจะ ไปนอนพักสักหน่อยอ่ะ
นี่เธอเวียนหัวหรือว่าแพ้ท้องหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอก เธอไปกินข้าวเถอะ
เฮ้ยพุทธ พี่เพิ่งได้ที่ขายของใหม่วะ มันเป็นตึกแถว เขาให้เช่า ชั้นบนนั้นมันมีห้องว่างอยู่หลายห้องเว้ย
จริงเหรอพี่ นี่ แสดงว่าพี่จะไม่กลับไปเล่นดนตรีอีกแล้วใช่ไหม
ช่วงเนี้ย มีอะไรทำที่มีรายได้ พี่ก็เอาทั้งนั้นแหละวะ แล้วเองอะ อยากจะกลับเหนือหรือยัง
ยังครับ ผมมีเรื่องต้องสะสางที่นี่อีกเยอะ
อาจารย์ครับอาหารเย็นพร้อมแล้วนะครับ
ครับ เราสองคนคิดว่า ถึงเวลาที่เราจะใช้ชีวิตคู่กันอย่างจริงจังสักที
แต่คุณก็รู้นะ ว่ากรพินน่ะมันไม่เหมือนคนอื่น
เรื่องนั้นผมทราบครับ ผมเองก็ไม่เคยรังเกียจพินเลย ถ้าพ่อครูสามารถเลี้ยงดูพินจนเติบโตมาได้ถึงขนาดนี้ ผมเองก็มั่นใจครับ ว่าผมจะดูแลพินต่อจากนี้ไปได้อย่างไม่มีปัญหา
เพราะว่าเป็นโชคดีของกรพินมัน ที่มีคนเข้าใจและยอมรับในตัวมันได้
โถพี่พุทธของฉัน ป่าเนี้ยจะไปตกระกำลำบากที่ไหนก็ไม่รู้เนาะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะ ตั้งแต่วันนั้นก็ไม่มีการติดต่อกลับกลับมาจากเขาอีกเลยอะ
เองคงลำบากนะดูใช่ไหมนิดเอ้ย
ไม่ลำบากหรอก แค่ลูกในท้องกำลังจะเกิดมาฉันอยู่ได้ ว่าแต่แกเหอะ ไปอยู่กรุงเทพเป็นไงบ้าง สองคนนั้นได้แกล้งแกหรือเปล่า
ไม่ได้แกล้งเลยจ้ะมันดีกับฉันมากเลยนะแกพินกับสวยอะพวกพี่ชานนท์ก็ดีกับฉันนะ เออนี่ ฉันซื้อเสื้อผ้ามาฝากแกด้วยไม่รู้ว่าแกชอบหรือเปล่านะ ลองดู ชอบไหม
โอ้โห เปิดไหล่ด้วย สวยดี แต่คงต้องรอให้คลอดก่อนนะตอนนี้คงลองให้แกดูไม่ได้อะ
หืมอันนั้นน่ะฉันรู้น่ะ
นิด ฉันซื้อขนมเจ้าดังจากกทมมาฝากด้วย นี่ อร่อยมาก
แล้วก็นี่ เสื้อผ้าเด็กอ่อนของฝากจากน้าให้หลานที่กำลังจะมาเกิด ดูสิ
ลองดูลองดูนี่พินเลือกเองเลยนะน่ารักมากนี่นี่ก็อร่อย นี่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 
ชอบไหม
ชอบไหม
เอ้แค่
ขอบใจพวกแกนะที่ยังไม่ลืมกันอะ
ฉันรู้นะนิดว่าเมื่อก่อนอะพวกเราไม่ค่อยจะสนิทกัน แต่ตอนนี้พวกเราก็โตๆกันแล้ว ที่ผ่านมามีเรื่องอะไรที่โกรธกันบ้างงอนกันบ้าง เธอลืมลืมมันไปเถอะนะนิด ไม่ต้องไปคิดมากนะ
เนี่ย พวกเรานะเจออะไรกันมาตั้งเยอะ สุดท้ายก็เหลือพวกเราสี่คนเหมือนเดิมเนาะ
นี่ ถ้าพี่พุทธอยู่ด้วยกันกับเราที่นี่ คงจะดีกว่านี้เนาะ
ขอบใจพวกแกมากเลยนะ ที่ทำให้ฉันรู้ว่า ยังมีเพื่อนดีๆหลงเหลืออยู่ใน ชีวิตแย่ๆนี้อีกอะ
นี่นี่ นี่ ฉันว่ากินขนมกันดีกว่าเนาะ อ่ะ
ไม่ต้องคิดมากนะนิด
กินกินดูสิ
เดี๋ยวไปสวยนะไม่ต้องบอก
นี่ ฉันรู้
มีของฉันบ้างไหมล่ะ
ฉันรู้ว่าเธอชอบอันนี้แถม
กินไหม
นี่ดูนี่นี่นี่
อุ้ยน่ารัก กันหนาวได้
ชอบไหม
น่ารักมาก
ฉันใส่เป็นไงน่ารักปะ
เลิศมากเลยจะสวย
ลืมไปของน้อง
ของน้อง
ของหลานของหลาน
พิน ผมบอกพ่อครูไปแล้วนะ
หรอ แล้วพ่อครูว่าไงบ้างอะ
พ่อครูแกไม่ยอมอ่ะ แกบอกว่าพินมีคู่หมั้นอยู่แล้ว เป็นลูกชายกำนันมีอิทธิพลมากด้วยนะ แล้วที่สำคัญเนี่ยแกบอกว่าพินเนี่ยมั่นไว้ตั้งแต่พินยังไม่เกิดด้วย
นี่คุณ ดูละครมากไปปะ
ผมล้อเล่น พ่อครูแกบอกว่าจะช่วยดูฤกษ์ยามให้อ่ะ แล้ว พินอยากย้ายกลับอยู่ที่นี่ไหมอะหลังจากแต่งงานแล้ว
ถ้าพินบอกว่าอยากคุณจะย้ายเหรอ
อืม ถ้าพินย้ายมาผมก็ต้องย้ายตามมาอยู่แล้ว อยู่กรุงเทพเบื่อเบื่อฝุ่นก็เยอะ
แล้วคุณจะกลับมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
อืมที่ผมคิดไว้ก็มีตั้งหลายอย่างนะ อยากเปิดโรงแรมทำโฮมสเตย์ มีร้านกาแฟด้วยไว้คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวอะไรเงี้ย แล้วพี่อยากทำอะไรอ่ะ
ฉันก็ไม่รู้เหมือนกันอะ
พิน ไปไหนต่อดี
ฉันว่าเรากลับกันเลยไหม ฉันยังไม่ได้เก็บของเลย แล้วก็กะว่าเย็นเนี้ยจะทำอะไรอร่อยๆให้พ่อครูกับนิทานก่อนกลับด้วย
อืมงั้นไปตลาดซื้อของทำกินกัน
ให้ไวเลย
เดี๋ยว ข้างนี้
อ๋อ พี่ชานนท์ไปพี่
พินวันนี้ผมขอไม่เอาแกงโฮนะ
ทำไมอ่ะ
ครั้งก่อนมันเค็มอ่ะ เป็นโรคไต
ดีงั้นวันนี้คุณก็ไม่ต้องกินเพราะฉันจะทำแกงโฮะ
เออผมขอไข่เจียวได้ไหม
ไม่ได้
ทำไมเดี๋ยวนี้ดุจัง
สนับสนุนโดยประกันชีวิตสะสมทรัพย์เกณฑ์ First Simple ที่ธนาคารกรุงเทพ รถจักรยานยนต์ Yamaha Aerox Sport อัจฉริยะที่สุดแห่ง Sport Automatic
เข้าเรื่องเลยแล้วกัน แกต้องการเงินเท่าไหร่
ค่อยๆครับ
เป็นไงบ้างคะ ขาหักหรือเปล่า?